สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอ RK-S นะ Road King Special นะครับคันนี้บอกเลยว่าเต็มระบบมาก ลูกค้ามา service แล้วก็มาเปลี่ยนไฟหน้าใหม่แต่ว่าเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูว่ามีของแต่งอะไรบ้างเพราะคันเนี้ย stage 4นะ131นะ เต็มระบบ ซิ่งแต่ไม่ได้ขับสไตล์นะเห็นไหมเป็นแฮนด์โหนท่อออกตูดอยู่เหมือนเดิม ถ้าลองเปลี่ยนเป็นท่อ2 1 4แล้วก็ใส่ T-bar ดิซิ่งเลยจริงมาครับมาดูว่านี้มีอะไรบ้างนะ พี่เกียรติเราแล้วครับลูกพี่เราเหมือนเดิมนะมาเริ่มจากข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ ครอบดุม จาน เบรกเทคอันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันแล้วก็ปั๊มเนี่ยจะเป็น Beringer ขาจับเป็น unstock นะครับ ฝั่งนี้จะเห็นยี่ห้อชัดขึ้นตรงนี้นะเห็นไหม ยี่ห้ออยู่นี่ แล้วก็ไฟหน้าบาจาครับที่เปลี่ยนใหม่ ก็สเปคเดียวกับของพวก Street Glide เลยแหละ ตรงนี้มี docking เพราะว่ามีชิวหน้าแต่เนี้ยลูกค้ายังเอาชิวหน้าไว้ที่บ้านแล้วก็ใส่ชิวหน้าได้สปอตไลท์บาจากาดออย กาดออย มาก็มาดูฝั่งนี้กันต่อ แฮนด์นะ FBI นะ 12.5 นิ้วนะครับมือเบรกมือคลัตช์นิ่มนะ one finger แล้วตัวนี้นะครับเปลี่ยนแต่เลนกับหลอดนะจะไม่ได้เป็นไอ LED วงแหวนนะครับเปลี่ยนแค่เลนกับหลอดปลอกแฮนด์ CVO กรอง Screaming แต่ง เครื่องยนต์ Screaming 131 stage 4นะครับชุด cam ชุดปั๊มน้ำมันเป็นของที่มากับเซต131เลย บางไข่ครับ คอท่อรุ่นใหม่นะครับ ที่มี cat นะแต่นี้เอา cat ออกแล้วครับเพื่อใส่ปลาย CFR นะครับการล้มกระเป๋าหลัง เบาะเซนเมน SDC พิงหลังเหมือนเดิม แล้วก็ไฟติดชายกระเป๋านะครับตัวนี้จะเป็นไฟเบรกกับไฟเลี้ยวนะ โช้ค Screaming SE เหมือนเดิม ปลายก็ CFR กระล้มเป๋าหลังบอกไปแล้วนะฝา Primary Screaming ตัวนี้ราคาถูกมากไม่กี่บาทแล้วก็ตัวเตะเกียร์หลัง เห็นไหมมาเซต Screaming จะสลักที่เสื้อว่า SE 131คันนี้บอกเลยว่าเต็มระบบเดือดๆเลย เอาเรื่องนะเอาเรื่อง เป็น CFR นะคอตรงปลาย CFR แต่คอเนี่ยจะเป็นคอตัวใหม่ ที่มีแคทนะครับ มีไฟ3เส้นด้วยผมลืมบอกไปเห็นไหมผมจะเปิดให้ดูมันจะเป็นไฟเบรกนะ ติดเพิ่มมาตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้เพิ่ม อีกอันหนึ่งเมื่อกี้ลืมบอกเลยสายหัวเทียนดำ เฟิร์สสูง 182 นะ พอดีแฮนด์ 12.5 นิ้ว เอาเบิ้ลที่ 3,000 รอบให้ดูนะครับเดี๋ยวฝากไมค์พี่หยองด้วย เปิดไฟสปอตไลท์เอาให้ดูครับ มีไฟสูงเลยนะ ของตัวไฟหน้าแม่งแสบตามากผมบอกเลย เอาดูไฟหน้าแล้วก่อน ก็ประมาณนี้นะครับ Road King Special นะ ที่นานๆเจอทีเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าราคารถมันแพงนะที่ผมกล้าพูดว่าที่คนใช้น้อยเพราะว่าเพิ่มอีกนิดเดียวก็จะได้ Street Glide Road Glide แล้วแต่ทีเนี้ยรุ่นเนี้ยมันบ่งบอกเอกลักษณ์ของคนที่เลือกซื้อได้ชัดเจนมากเลยว่ามันไม่เหมือนใครเลยเพราะว่ามันมีสไตล์อ่ะเพราะราคาแพงด้วยแล้วก็เพิ่มอีกนิดเดียวก็ได้ หน้ากากแล้วทีนี้ก็อยากจะบอกว่ารถเราพร้อมส่งทุกรุ่นนะ Sportster Softail Touring นะราคาดีโปรโมชั่นแรงสนใจก็สอบถามเฟิร์สได้เลย 0864153919 เฟิร์สดีพัทยาจัดให้เหมือนเดิมนะครับเต็มระบบจบที่เฟิร์สฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ